สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูยี่อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครูยี่ก็มีหัวข้อดีๆมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะล้อเล่นค่ะไม่ต้องกดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
นักเรียนคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนในเนื้อหาวิชาสุขะนะคะ ครูยี่ก็มี เพลงมาให้นักเรียนได้ผ่อนคลายก่อน เพราะว่าวันนี้นักเรียนอาจจะเรียนวิชาอื่นๆมารู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็ง่วงแล้วใช่ไหมคะงั้นก่อนที่จะมาเริ่มเรียนวิชาสุขะของครูยี่นะคะ เดี๋ยวครูยี่จะพานักเรียนไปฟังเพลงสนุกๆเพราะๆกันเลยค่ะ
เฮ้ ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง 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 จะฟันแข็งแรง
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ฟังเพลงแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นไหมเอ่ย รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า รู้สึกมีพลังขึ้นมาหรือยัง รู้สึกสนุกไหม ใครบ้างที่ลุกขึ้นเต้นบ้าง มีใครไหมเอ่ย มีใครร้องเพลงได้ ฟังครั้งเดียวแล้วร้องได้เลยไหม แล้วเพลงที่ ครูให้นักเรียนฟังเนี่ย ชื่อเพลงอะไรนะคะ เอ๊ะ ชื่อเพลงอะไรนะ เพลงอะไรก็ไม่รู้แต่เขาร้องอะไรเกี่ยวกับฟันใช่ไหมคะ แสดงว่าวันนี้ครูยี่จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรคะ เรื่อง ฟันใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีคำว่าฟันใช่ไหมในเนื้อเพลงที่นักเรียนได้ฟังเมื่อกี้เนาะ ฟันคืออะไรนักเรียนทราบไหมคะ ฟันเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อประเภทกระดูกที่มีความแข็ง มีลักษณะเป็นซี่เรียงติดกันอยู่บริเวณช่องปากของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนฟันของเราเนี่ยก็จะมีสีขาวใช่ไหม หรือว่าบางคนเถียงว่า เอ๊ะ ทำไมฟันหนูไม่เห็นขาวเลย ฟันหนูเหลือง อันนั้นไม่ใช่นะคะ อาจจะเกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนะคะ ถ้าฟันใครเหลืองเนี่ย ฟันเนี่ยเราจะใช้ในการอะไรบ้างคะ มีใครทราบไหมเอ่ย ใช้ในการบดกัด หรือว่าฉีกและเคี้ยวอาหารนั่นเองนะคะเพราะว่าฟันเนี่ยจะช่วยในระบบย่อยอาหารทำให้ทำงานได้ดีขึ้นดังนั้นเราจะต้องดูแล รักษาฟันให้สะอาดอยู่เสมอด้วยการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของฟันกันค่ะฟันของเราเนี่ย จะมีลักษณะเรียงกันเป็นซี่ใช่ไหมคะอยู่ภายในปากมีสีขาวเนาะแล้วก็แบ่งออกเป็น2ชุดได้แก่และชุดแรกก็คือฟันน้ำนมมีจำนวนทั้งหมด20ซี่นะคะเมื่ออายุ6ขวบเนี่ยก็จะค่อยๆหลุดไปแล้วก็มีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่นั่นเองนะคะ ส่วนฟันชุดที่2เนี่ยเขาเรียกว่าฟันแท้นะคะ ฟันแท้เนี่ย มีจำนวนทั้งหมด32ซี่นะคะนักเรียน ฟันชุดนี้จะอยู่ในช่องปากไปตลอดชีวิตเลยนะคะจนกว่าเราจะเสียชีวิตเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูส่วนประกอบของฟันนะคะฟันก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบดังนี้คือ เคลือบฟันนะคะที่เป็นสารที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเคลือบฟันนะคะอยู่บริเวณภายนอกเลยสุดเลยชั้นนอกสุดเลยที่เราเห็นเป็น สีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเคลือบฟันถัดมาลงมาก็จะเป็นเนื้อฟันนะคะ เนื้อฟันแล้วก็ถัดลงมาอีกก็จะเป็นโพรงประสาทนะคะโพรงประสาทเนี่ยก็จะมีพวกเส้นประสาทต่างๆอยู่ภายในนี้นะคะ เส้นประสาทก็จะอยู่ภายในโพรงนี้ นอกจากนี้เราก็จะมี เอ็นยึดด้วยนะคะเอ็นยึดเอ็นยึดก็จะอยู่ขอบ จากนั้นก็จะมี เคลือบรากฟันเคลือบรากฟันเคลือบรากฟันก็คล้ายๆกับเคลือบฟันนั่นเองนะคะแต่ว่าจะอยู่ด้านในเป็นสีขาวๆนะคะเขาเรียกว่าเคลือบ รากฟัน ถัดมาอีกนะคะก็จะเป็นกระดูกหุ้มรากฟันแล้วนะคะจะอยู่ตรงบริเวณส่วนนี้ แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี้ยเขาจะเรียกว่ารากฟันนั่นเองนะคะ ต่อไปวันนี้นะคะครูยี่ก็จะพานักเรียนไปดูวิธีการแปรงฟันให้ถูกต้องด้วยนะคะ การแปรงฟันที่ถูกวิธีเนี่ย และการใช้อุปกรณ์เนี่ยการแปรงฟันที่ถูกวิธีเนี่ยควรใช้เวลาอย่างน้อยเลย2นาทีแปรงฟันให้ครบทุกซี่ทั้งด้านบน และด้านล่างนะคะพร้อมด้วยการแปรงลิ้นเพื่อให้มีสุขภาพช่องปากที่ดีแล้วก็ควรเลือกใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดฟันให้เหมาะสมโดยมีวิธีเลือกดังนี้ค่ะ 1 ก็คือแปรงสีฟันควรเลือกแปรงสีฟันที่เหมาะกับขนาดช่องปากของเรานะคะเหมาะกับขนาดช่องปากแล้วก็ฟันของเรานั่นเองนะคะขนแปรงเนี่ยจะต้องอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นเหมาะสำหรับ ฟันสามารถแปรงได้ทั้ง ร่องฟันแล้วก็เหงือก ควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ 2-3 เดือนนะคะเพื่อต่อไปนะคะ ยาสีฟันควรเลือกยาสีฟันที่มีสีมีกลิ่นมีรสตามความชอบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องราคาสูงมากก็ได้นะคะเลือกยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะเพราะจะช่วยทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ลด การผุของฟันได้ด้วยนะคะฟลูออไรด์ ต่อไปเรามาดูวิธีการแปรงฟันกันเลยดีกว่าค่ะวิธีการแปรงฟันนะคะก็คือเพื่อป้องกันเนี่ย ปัญหาการแปรงฟันที่ไม่ทั่วถึงนั่นเองนะคะซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ย โรคในช่องปากเราจึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแปรงฟันนะคะโรคในช่องปากที่ครูยี่พูดมาเมื่อกี้โรคอะไรบ้างก็อย่างเช่นโรคฟันผุอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะมาเริ่มวิธีที่1เลยค่ะการแปรงฟัน วิธีที่1นะคะก็คือวางขนแปรงเข้าหาฟันนะคะให้ปลายขนแปรงเนี่ยอยู่บริเวณขอบเหงือกนะคะ ประมาณ45องศานะคะจากนั้นก็ค่อยๆปัดแปรงลงข้างล่างนะคะถ้าเป็นฟันบนให้นักเรียนปัดขนแปรงลงข้างล่างนะคะแต่ถ้าเป็นฟันล่างให้นักเรียนปัด แปรงขึ้นข้างบนนะคะเพราะว่าถ้าเราปัด ขึ้นข้างบนเนี่ยถ้าเป็นฟันบนแล้วเราปัดขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะทำให้เหงือกเราย่นหรือว่าเหงือกเราเกิดอาการอักเสบได้นั่นเองนะคะต่อไป วิธีขั้นตอนที่2นะคะก็คือการแปรงฟันด้านในบนและล่างนะคะวางขนแปรงบริเวณขอบเหงือกและปัดแปรงขึ้นจากฟัน ล่างด้านในจนครบทุกซี่แล้วย้ายไปแปรงฟันบนด้านในนะคะทำแบบเดียวกันจนครบแปรงฟันเช่นเดียวกับการแปรงฟันด้านนอกนั่นเองนะคะ ต่อไป การแปรงฟันบดเคี้ยวนะคะการแปรงฟันบดเคี้ยวเนี่ย ควรวางขนแปรงบริเวณด้านบดเคี้ยวของฟันนะคะให้หน้าตัดของแปรงเนี่ยอยู่ด้านบนของฟันถูไปมาในแนวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของฟันนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่4คือการแปรงฟันหน้าด้านในและด้านบนนะคะ ควรวางแปรงสีฟันเนี่ยในแนวตั้งใช้แปรงสีฟันเนี่ยแปรงด้านหลัง ของฟันหน้าแต่ละซี่นะคะโดยขยับและปัดปลายขนเนี่ยแปรงมา โดยขยับและปัดปลายขนแปรงมาทางปลายขอบฟันนะคะทั้งฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่ 5 การแปรงลิ้น การแปรงลิ้นเนี่ยเพื่ออะไรคะ เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดกลิ่นปากด้วยนะคะ เพราะว่าสาเหตุหลักๆจากการเกิดกลิ่นปากเนี่ยคือการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนะคะ โดยปัดขนแปรงหรือ ด้านหลังของหัวแปรงเนี่ยที่มีรอยขรุขระ นักเรียนเคยสังเกตแปรงไหม เวลาแปรงเนี่ยมันจะมีด้านหลังของขนแปรงด้วย มันจะเป็นปุ่มขรุขระหน้าที่ของเขาก็คือเอาไว้แปรงลิ้นเนี่ยแหละ เขาสามารถแปรงลิ้นได้ด้วยนะคะ นอกจากใช้ขนแปรงแล้วยังใช้ด้านหลังเนี่ย แปรงลิ้นได้ด้วยนะคะใช้ขูดตั้งแต่โคนลิ้นด้านในออกมาด้านนอกให้สะอาดนะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่ 6 การใช้ไหมขัดฟันนะคะ ควรดึงไหมขัดฟันให้มีความยาวพอเหมาะกับช่องปากนะคะนำมาพันที่นิ้วชี้ทั้งสองด้านตามภาพเลยค่ะ ข้าง ให้มีความยาว 2 นิ้ว โดยใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจับแล้วขัดตามแนวโค้งของฟันใต้ร่องเหงือกนั่นเองนะคะสำหรับวิธีแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ ครูยี่ก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ มีใครยังไม่เข้าใจอีกไหมคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจที่ครูยี่อธิบายนะคะ ครูยี่ก็มีคลิปจากทันตแพทย์มาให้นักเรียนได้รับชมนะคะ การฟังครูยี่อาจจะ ทำให้นักเรียนยังไม่เข้าใจมากเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติจริงกันเลยดีกว่าค่ะ จากทันตแพทย์นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ตาต้าทันตะมหิดลปี 4 ครับ พี่เชื่อว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถแปรงฟันกันได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถแปรงฟันได้อย่างถูกวิธี บางคนนะถ้าแปรงผิดวิธีก็อาจจะทำให้สุขภาพช่องปากเราแย่ลงกว่าเดิมนะครับ ฟันผุเหงือกอักเสบเหงือกร่นได้เลยนะครับ อุปกรณ์สำหรับการแปรงฟันเนี่ยก็มีแปรงสีฟันและยาสีฟันครับ แปรงสีฟันที่ดีเนี่ยควรจะเป็นแปรงสีฟันที่เหมาะกับช่องปากของเรา ไม่ควรเล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไป และที่สำคัญเนี่ยควรจะเป็นแปรงสีฟันที่อ่อนนุ่มและมีหน้าตัดตรงครับ ส่วนยาสีฟันก็ควรจะเป็นยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันเรื่องโรคฟันผุได้ครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะต้องบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันนะครับ เราจะเริ่มจากฟันด้านนอกนะครับ หันหัวแปรง 45 องศากับตัวฟัน และให้ปลายขนแปรงเนี่ยอยู่ที่บริเวณขอบเหงือก เราก็จะขยับในแนวนอนเป็นระยะสั้นๆครับ และเราสามารถนับเลขในใจ 1-5 1 2 3 4 5 ตามด้วยปัดอีก 5 ครั้งครับ เป็น 1 2 3 4 5 ทำแบบนี้ให้ครบทุกซี่ ให้ปัดลงสำหรับฟันบนและปัดขึ้นสำหรับฟันล่างครับและสำหรับใครที่แปรงขึ้นแปรงลงแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าการแปรงขึ้นแปรงลงแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดเหงือกล้นได้และเป็นวิธีที่ผิดนะครับสำหรับฟันด้านในนะครับเราก็จะทำขั้นตอนเหมือนฟันด้านนอกเลยครับเราจะเอียงแปรง 45 องศากับตัวฟันเพื่อให้ปลายขนแปรงไปอยู่ที่บริเวณขอบเหงือกเราก็จะขยับแปรงเป็นในแนวนอนและนับเลขในใจ 1-5 และตามด้วยปัดอีก 5 ครั้งครับสำหรับฟันหน้านะครับการแปรงฟันจะต่างจากฟันหลังนิดนึงครับเพราะว่าเราจะตั้งหัวแปรงในแนวตั้งนะครับเราก็จะ ถูขึ้นลง และนับเลขในใจอีก 1-5 ครั้งครับและตามด้วยปัดออกจากคอฟันไปจนถึงปลายฟันและหลังจากนั้นเนี่ยก็ขยับไปทำซี่ต่อไปทำแบบนี้จนครบทุกซี่ของฟันหน้าครับสำหรับขั้นตอนที่ได้สอนไปเมื่อกี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะแปรงฟันบนให้ครบทุกซี่ก่อนแล้วค่อยเลื่อนลงมาแปรงฟันล่างนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมแปรงทุกด้านของซี่ฟันครับสุดท้ายครับเราก็จะมาแปรงฟันด้านบดเคี้ยวครับโดยที่เราจะวางหัวแปรงเนี่ยไว้ด้านบนของฟันบดเคี้ยวแบบนี้นะครับ และแปรงไปในแนวหน้าหลังสำหรับทั้งฟันบนและฟันล่างเลยครับและที่สำคัญนะครับเราต้องอย่าลืมแปรงลิ้นเพราะว่าลิ้นเนี่ยเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและคราบจุลินทรีย์นะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดกลิ่นปากครับโดยการที่เราจะตั้งแปรงสีฟันในแนวตั้งและลากจากโคนลิ้นมาที่ปลายลิ้นประมาณ10 ครั้งครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามวิธีการใช้ไหมขัดฟันไปเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเป็นนักศึกษาทันตแพทย์เนี่ยผมก็ไม่เคยใช้ไหมขัดฟันเลยครับแต่ว่าหลังจากที่ได้มาเป็นนักศึกษาทันตแพทย์แล้วเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าการใช้ไหมขัดฟันเนี่ยสำคัญไม่แพ้กับการแปรงฟันเลยครับเพราะว่าการใช้ไหมขัดฟันเนี่ยจะช่วยลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ระหว่างซอกฟันซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดโรคฟันผุแล้วก็เหงือกอักเสบครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะต้องดึงไหมขัดฟันออกมาให้ยาวประมาณ1ไม้บรรทัดครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ม้วนไหมขัดฟันไปที่นิ้วกลางครับ และใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งจับเพื่อควบคุมไหมขัดฟันครับและหลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆสอดไหมขัดฟันลงไประหว่างซอกฟันครับพอสอดลงไปได้แล้วเราก็จะโอบไหมขัดฟันไปที่ตัวฟันด้านใดด้านหนึ่งและค่อยๆเลื่อนไหมขัดฟันลงไปใต้เหงือกเราก็จะเคลื่อนไหมขัดฟันขึ้นมาที่ปลายฟันเพื่อที่จะกวาดคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้เหงือกขึ้นมาครับเราก็จะทำแบบนี้ประมาณ 4-5 ครั้งครับและพอทำด้านหนึ่งของฟันเสร็จเนี่ยเราก็จะโอบไปอีกด้านหนึ่งของอีกซี่หนึ่งครับเหมือนเดิมครับประมาณ 4-5 ครั้งครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไหมขัดฟันออกมาจากซอกฟันแล้วก็เลื่อนส่วนที่ติดคราบจุลินทรีย์เนี่ยเก็บและปล่อยส่วนที่ไม่มีคราบจุลินทรีย์ออกมาเพื่อที่จะใส่ลงไปในอีกซอกฟันหนึ่งครับ ทำแบบนี้ให้ครบทุกซี่ทุกซอกครับสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังใช้ไหมขัดฟันโดยการที่ถูไปมาแบบนี้นะครับจะต้องเปลี่ยนเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับเพราะวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับสำหรับการดูแลสุขภาพช่องปากในคนทั่วไปนะครับเราควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุก3 เดือนและควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งแล้วก็เราควรใช้ไหมขัดฟันคู่กับการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ1 ครั้งนะครับถ้าเราสามารถใช้แปรงสีฟันและไหมขัดฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยน้ำยาบ้วนปากก็ไม่จำเป็นครับเพราะว่าน้ำยาบ้วนปากแต่ละชนิดเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปก่อนที่จะใช้เนี่ยเราจึงควรปรึกษาทันตแพทย์ก่อนครับ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากดูคลิป สาธิตการแปรงฟันแล้ว พอเข้าใจมากขึ้นไหมคะ เข้าใจมากขึ้นใช่ไหม ตอนที่ครูยี่อธิบายไปนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ ถ้านักเรียนได้เห็นภาพจริง นักเรียนก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ หวังว่า คลิปที่ครูยี่นำมาให้นักเรียนดูที่ครูยี่สอนนักเรียนในวันนี้หวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ได้ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้ครูยี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าหมดเวลาสำหรับครูยี่แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ ซึ่งเราจะเจอกันทุกวันศุกร์ใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันกันนอนด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง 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 จะฟันแข็งแรง